อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เราก็มาช่วยกันต่อท่อเหมือนเดิมนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็หันคนละหลังละหลังนะฮะ นี่อันนี้ก็ทำได้แล้วก็ทำไปนะฮะ
ไม่หลงหรอก
อืมยาชีก็เมานะ เอฟ ซี เมา
ได้สองอันเมาแล้ว
ได้สองอันเมาแล้วนะจ้ะ อ่ะ ดูภาพมุมกว้างนะ เอฟ ซี นะ
ค่อยค่อยคิดว่าวันนี้จะจะชินคือเก่า
มัน
เมื่อคืนนี้ยังหนักเมื่อคืนนี้หนัก
ยาไม่กินหรอกเพราะว่ายาแพ้แล้ว มันแพ้ไปแล้ว อ้าว อยู่ไหนวะเนี่ย ย่าคอยห่อมาให้ก็ได้
เออก็จะหอมให้พวกเจ้าเด้อ
แล้วย่าก็เช็ด
อืม ไปกินมาจ้ะ
ถ้านั่งทำมาดีแล้ว เดี๋ยวจะได้เก่ง
อืมซึ่งให้รู้ให้ทำ
โดนคู่หูบังคับอีกเลย อุตส่าห์ว่าไม่รอดไม่รอดแล้วนะ
ไอ้แค่หอบมาเช็ดเดินไปเอามานั่งเช็ดเองก็ได้
อ๋อ เอาแล้ว อ๋อเขามีอันนั้นให้นั่งทำใช่ไหม
นี่ไงช็อปใครช็อปมัน
อ่าช็อปใครช็อปมัน เอฟ ซีแอดแอนก็อยู่ทางนี้นะคะป้าป้าดาอยู่ทางนู้น
เออ
ประจำการ
นู่น อ่าป้าในบ้านก็อยู่ทางนู้นนะ
งานประจำตำแหน่งของใครของมัน
อืม
จะได้เก่งกันทุกคนไง
มีที่ปิดปากอีกไหมไหม ย่า
ไม่มี
หมดแล้วบอก
หมดแล้วมีแต่ถุงมือ
เออก็ปิดอันนี้แหละงั้น
ถุงมือมีอยู่
เออเอาถุงมือดีกว่า
ตั้งไว้หนึ่งอัน
เมื่อคืนค่อยนอน
เพราะว่ามันติดมือเมื่อวานเนี่ย
นอนแกะนิ้วทั้งคืน
มันติดมือเมื่อวานนี้โอ้โหล้างยากมาก
แกะกาวบ่ แกะกาวติดมือบ่
ใช่เมื่อคืนค่อยนอนแกะ
ใช่มันติดมือล้างยากมากเลยนะ กาวเนี่ย
เอาในเลยมา ในที่สุด
อันนี้สงสัย
คุณสุดาก็ทำได้
สงสัยจะ
มาลุ้นกัน มาลุ้นกันย่าอาชีจะทำได้ไหม บ่รู้ว่าในนี้บ่รู้ว่าในที่สุด ย่าอาชีก็ทำได้อะไร บ่รู้ว่า จะตั้งไว้ในเรื่องชาวบ้าน
ยังไม่ได้ตั้ง
ไม่จะตั้งเมื่อวาน
ตั้งอะไรก็ไม่มีคนดูดูให้เยอะๆนะวันนี้
อย่าเพิ่งเบื่อแล้ว เอฟ ซี
ย่า
อืม
ไม่ต้องตั้งหัวข้อแล้วปล่อยไปตรงนั้นแหละ ถ้าตั้งหัวข้อมันไม่ปัง
ตั้งข้อเขาไม่ดูให้นะ
อืม อืม
เราก็สงสัยว่าอะไรคือคลิปอะไรเนาะ
อืม เออมันไปตั้งหัวข้อไปดูให้มันหน่อยสิ
คลิปอะไร ตอนที่เราทำยังสองคนอยู่เลยเนาะคราวนี้เขายังไม่มาเนาะ
อืม
อืม
คู่หูสอนให้
อืม
จะทำได้ไหมเหมือนนี้นะ
อืม
คู่หูสอนให้จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
อ่าไม่ไป คู่หู สอนแบบนี้ย่าอาชิจะทำได้ไหม
จะอยู่หรือจะไปอะไรเงี้ย
ได้ยินไหมนะเขาบอก
จะอยู่หรือจะไปวันนี้บ่ไป
อืม
เออ
มันจะไปไหนอีกเนาะมันทำไม่ได้
อืม
เออ จะ อยู่หรือจะไป
ไม่ขอเยอะนะถ้าคลิปนี้ปัง
เคยไม่เคยทำทีเดียวติดเลยนะต้องมาซ่อมตลอด
เหรอคอยก็ลองดูก่อน
เพราะว่ามันติดอีนี้ไงพลังมันดึงแล้วมันติด
คู่หู
คอยก็นี้เหมือนกันคอยก็ลองติดไว้ก่อน
ปึ๊บ
พอไม่ติดปุ๊บคอยก็เอาลงไปอีกกาว
คู่หู
เสือน้ำมันบ่
เห็นไงนะทำเพลินเลยไม่ได้ยินเสียงเลย
ใช้สมาธิ
ค่อยตั้งสมาธิ
เพราะว่ามันไม่รู้ข้อต่อที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย บางทีจะหลงนะ
มันไม่ค่อยจะติดกันเลย อืมไม่ค่อยจะติดกันเลย
อึ้งทึ่ง ไม่น่าเชื่อเราจะทำได้
ไปแล้วพ่อคู่หูสอนให้แบบนี้ ย่าอาชิจะทำได้จะไปหรือจะอยู่อะไรนะ จะไปหรือจะอยู่ และสองคู่หูนี่เอากันแล้ว ฝากชมคลิปนี้ให้กับยูทูบด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
แป้งท้อแท้หมดกำลังใจ
อ้าวอันนี้มันยังไม่ดังก็
เอฟซีดูให้นาทีเดียว
อ๋อขอความเมตตาจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดูให้ห้านาทีนะด้วยนะคะ
ดูให้ห้านาทีขึ้นไปเด้อ เอฟ ซี เพราะบางคลิปก็มีเหมือนกัน
ห้านาทีด้วยนะคะ เอฟ ซี เอ้ย สวแน่
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ เช้าไปย่างมาได้กระป๋องหนึ่ง
เอาก็อีกเหลือไหม เอาไปหมดระบบ ไม่หมดระบบ
กระป๋องนี้มันเหลือน้อยหนูก็เลยเอามา กระป๋อง
ใช่มือละ
มันก็พอแล้วไปแต่ของผม
เอาไม่นั่งดมเพื่อเอ็ดเอ็นเลยสาม ไม่นั่งดมเพื่อเอ็ดเลยสาม อืม นาทีที่สองอันนี้บอก
อืมมันขึ้นตอนนี้ มันขึ้นแล้วยาชิอือหือ